สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ฉันอยากให้คุณลองตั้งใจฟังเสียงรอบตัว บางที ในความเงียบอาจมีบางสิ่งที่คุณมองไม่เห็น บางสิ่งที่เฝ้ารอให้คุณเปิดออกไป เพราะบางครั้งมันไม่ได้อยากเข้า แต่มันอยากให้คุณออกไปอยู่แทนที่มัน เรื่องที่กำลังจะเล่านี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าแอน หญิงสาวธรรมดา ผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผี ไม่เคยสนใจเรื่องลี้ลับ จนกระทั่งเธอย้ายเข้าไปอยู่ในห้องหัวมุมของอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่ง แอนทำงานอยู่ในบริษัทบัญชีแถวรัชดา เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร หลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างในบ้านหลังเดิมกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด เธอตัดสินใจย้ายออกทันทีโดยไม่ลังเล อพาร์ตเมนต์ที่เธอเลือกเป็นตึกเก่าห้าชั้น ตั้งอยู่ในซอยลึกย่านลาดพร้าว ที่จูงใจแอนมากที่สุดคือ ราคาค่าเช่าที่ถูกแปลกตา กับห้องมุมชั้นบนสุดที่เงียบมาก ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีเพื่อนบ้านติดกัน เจ้าของห้องมองหน้าเธอแล้วยิ้มบางๆ ก่อนพูดว่า ห้องนี้เงียบดีค่ะ ไม่มีใครอยู่ข้างๆ น้ำเสียงของเจ้าของห้องเหมือนจะพูดต่อ แต่กลับกลืนคำลงคอ แล้วเปลี่ยนเรื่องทันที แอนกลับมาคิดตอนกลางคืนว่า ห้องแบบนี้เหมาะกับคนอย่างเธอที่สุดแล้ว เงียบ เดียวดาย ปลอดภัย ไม่ต้องมีใครรบกวน คืนแรกในห้องใหม่ แอนไม่ได้คิดอะไรมาก เธอจัดของเสร็จ อาบน้ำ และเข้านอนเวลาสี่ทุ่ม อากาศในห้องเย็นสบาย แสงไฟจากถนนหลอดผ่านม่านบางๆเข้ามา เธอผล็อยหลับไปโดยไม่มีปัญหาอะไร กระทั่งเวลาประมาณตีสาม เสียงหนึ่งปลุกเธอขึ้นมา ก๊อก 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 เสียงเคาะประตู ไม่ดัง ไม่เบา แต่ชัดเจนพอจะทำให้เธอสะดุ้ง แอนลุกขึ้น เดินไปที่ประตู แล้วแนบตากับช่องมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอยืนรอสักพักก่อนจะกลับไปนอนต่อ ในใจพยายามบอกตัวเองว่า อาจเป็นเสียงจากห้องอื่น หรือเสียงลมกระแทก แต่คืนต่อมาเสียงก็กลับมาอีก เวลาตีสามตรงเป๊ก สามเคาะเหมือนเดิม คืนที่สาม ที่สี่ ที่ห้า เสียงยังคงมาในเวลาเดิม และรูปแบบเดิมไม่มีผิดเพี้ยน แอนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอลองเล่าให้เพื่อนร่วมงานชื่อบีฟัง บีเชื่อเรื่องผีเป็นทุนเดิม พอได้ยินแบบนั้นก็พูดทันที เธออยู่ห้องหัวมุมใช่ไหม ห้องไม่มีเพื่อนบ้านใช่ไหม มันหลอนแล้วนะ บีแนะนำให้แอนไปซื้อกล้องติดหน้าห้อง พร้อมเครื่องบันทึกเสียง แอนลังเล แต่ก็ทำตาม เพราะอยากพิสูจน์ว่ามันไม่มีอะไร เธอติดกล้องหน้าห้องตั้งแต่เย็นวันนั้น แล้วเปิดเครื่องอัดเสียงมือถือไว้ทั้งคืน คืนนั้นเธอฝัน ในฝัน แอนยืนอยู่หน้าประตูห้องตัวเอง บรรยากาศมืดสนิท ลมเย็นเยือกพูบวาบ หญิงสาวคนหนึ่งยืนหันหลังให้หน้าประตู ผมยาวถึงเอว ชุดขาวซีด มีรอยเลือดที่ปลายแขนเหมือนถูกฉีก เธอกำลังเคาะประตูอย่างช้าๆ ก๊อก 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 แอนในฝันถามเบาๆว่า คุณต้องการอะไรหรือเปล่า หญิงสาวหันหน้ามา ใบหน้าซีดเผือก ตาโบดำสนิท ริมฝีปากฉีกยาวเหมือนถูกกรีด เธอยิ้มแล้วพูดว่า ไม่เป็นไร คืนนี้ยังไม่ใช่ตาเธอ แอนสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง และเสียงเคาะก็ดังขึ้นจริงๆ ตอนตีสามพอดี เช้าวันต่อมา แอนรีบเปิดกล้องที่ติดไว้ แต่ไม่มีใคร ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีแม้แต่เงา แต่เมื่อเธอเปิดไฟล์เสียงจากมือถือ นอกจากเสียงเคาะ มีเสียงบางอย่างแทรกเข้ามา เสียงกระซิบเบาๆ ฟังคล้ายเสียงผู้หญิง เขาเปิดแล้ว อีกไม่นานก็ถึงตาเธอ แอนมือเย็นเฉียบ ใจเต้นแรง เธอเริ่มรู้ตัวว่า นี่ไม่ใช่แค่เสียงเคาะธรรมดา หลังจากคืนนั้น แอนไม่กล้านอนหลับสนิทอีกเลย ทุกครั้งที่เสียงเคาะดังขึ้น เธอจะกอดผ้าห่มแน่น ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หลอน คือวันหนึ่งที่เธอเดินสวนกับแม่บ้านสูงอายุของอพาร์ตเมนต์ แม่บ้านมองเธอแล้วถามขึ้นมาลอยๆ อยู่ห้องมุมเหรอจ๊ะ ชั้นบนสุด แอนพยักหน้า แม่บ้านหลบสายตา แล้วพูดเบาๆ ก่อนหนูจะมา มีคนอยู่ก่อนหน้านี้จ้ะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน อยู่ได้แค่เดือนเดียว ก็หายไปเลย หายไป แอนทวนคำ ใช่ หายไปทั้งตัวเลย ตำรวจยังมาตรวจเลยนะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีเลือด ไม่มีของหาย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ สุดท้ายก็ลงบันทึกว่า หายตัวไปอย่างไม่มีเหตุผล แอนยืนฟังด้วยหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ แม่บ้านพูดต่อเสียงแผ่วลงอีก เขาว่ากันว่า เธอหายไปคืนที่เจ็ดหลังได้ยินเสียงเคาะ แอนเริ่มนับ คืนนี้คือคืนที่หก เธอกลับห้องมาด้วยความกลัว แต่ก็พยายามทำใจนิ่ง ตอนกลางคืน เธอวางโทรศัพท์อัดเสียงไว้เหมือนเดิม และฝันอีกครั้ง ในฝัน เธอเห็นผู้หญิงชุดขาวคนเดิม ยืนอยู่ในห้อง แต่ครั้งนี้เธอกำลังจ้องมาที่แอนจากปลายเตียง เธอพูดเบาๆ ช้าๆ ด้วยเสียงแตกพร่า เธอเห็นฉันแล้ว เธอรู้จักฉันแล้ว อีกไม่นาน เราจะเป็นคนเดียวกัน แอนสะดุ้งตื่น หายใจหอบ แล้วพบว่ามีเงาบางอย่างแวบผ่านกระจกในห้องน้ำ เหมือนมีใครยืนอยู่หลังม่านอาบน้ำ เธอลุกขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวค่อยๆ เปิดม่านออก ไม่มีใคร แต่มีกล่องไม้เล็กๆ วางอยู่บนพื้น ภายในมีเทปคาสเซ็ตเก่ากับกระดาษพับครึ่ง บนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ฟังสิ แล้วเธอจะเข้าใจ แอนรีบนำเทปไปให้ร้านของเก่าช่วยเปิด เมื่อเสียงเริ่มดังขึ้น เธอรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง น้ำเสียงสะอื้นปนเสียงกลั้นร้องไห้ ฉันไม่อยากตายตรงนี้ หนาว มืด ใครก็ได้ ช่วยเปิด ตอนนั้นฉันแค่ขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครเปิดเลย ฉันเลยต้องอยู่ อยู่ที่เดิม จนกว่าจะมีใครเปิดแทนฉัน เสียงสุดท้ายของเทป ฟังคล้ายเสียงหัวเราะ ค่อยๆดังขึ้น แล้วกลายเป็นเสียงกระซิบหลายเสียงซ้อนกัน คนต่อไป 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 วันถัดมา แอนตัดสินใจไปหาหญิงคนหนึ่งชื่ออาจารย์พา ร่างทรงที่บีเคยพูดถึง หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมด อาจารย์พาเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นพูดว่า วิญญาณที่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่ผีที่เฝ้าห้อง แต่เป็นผู้ถูกลืมที่ติดอยู่ในวังวนของรอ เธอไม่ได้อยากหลอกใคร เธอแค่ไม่อยากอยู่ตรงนั้นคนเดียว แอนถามว่าถ้าไม่อยากอยู่คนเดียว ทำไมต้องหลอกให้คนอื่นมาอยู่แทน อาจารย์พาตอบเพียงว่า เพราะเธอหลงลืมไปว่าเธอตายแล้ว และเธอไม่อยากจากไปคนเดียว เธอกำลังมองหาใครสักคนที่จะอยู่กับเธอ แล้วอาจารย์พาก็วางธูปสามดอกบนโต๊ะ บอกแอนว่า ถ้าอยากรู้ว่าเธอจะถูกเลือกหรือไม่ ให้ลองฟังดูในคืนถัดไป หลังเสียงเคาะครั้งที่เจ็ด คืนที่เจ็ดมาถึง แอนจุดธูปสามดอกวางไว้หน้าประตู เธออยู่ในห้องตามลำพัง ปิดไฟทุกดวง มีเพียงแสงไฟจากเทียนเล่มเล็กที่ส่องหลอดจากปลายเตียง มือถือวางไว้ใกล้ตัว เปิดแอปบันทึกเสียง กล้องวงจรปิดหน้าห้องกำลังบันทึก เธอไม่คิดจะหนีอีกแล้ว ถ้ามันต้องการอะไร เธอจะเผชิญหน้ากับมัน ตีสองห้าสิบเก้านาที ห้องทั้งห้องเงียบสนิท เสียงนาฬิกาเดินยังได้ยินชัด แล้ว ก๊อก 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 แอนไม่ขยับ เธอนั่งนิ่งๆ ก๊อก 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 อีกสามครั้งถัดมา เว้นจังหวะห่างจากเดิม ก๊อก ก๊อก ครั้งที่เจ็ด เสียงเงียบไปหลายนาที ก่อนที่เสียงกระซิบจะแทรกเข้ามาในห้อง ถึงตาเธอแล้ว แอนลุกขึ้น เดินไปที่ประตู มือเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะวูบ เธอหมุนกลอนประตู ช้า ช้ามาก แล้วเปิดออก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น โถงทางเดินว่างเปล่า แต่กลิ่นเย็นชื้นเหมือนดินเปียกกับกลิ่นธูปเก่าลอยเข้ามา และในกระจกเงาที่แขวนตรงผนังทางเดิน แอนเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอไม่ได้หันมา แค่ยืนอยู่เงียบๆ แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณ ฉันไปได้แล้ว หลังจากคืนนั้น แอนไม่เคยได้ยินเสียงเคาะอีกเลย เธอกลับไปทำงานตามปกติ ไม่มีฝันร้าย ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรผิดปกติอีก แต่บีสังเกตว่าแอนเงียบผิดปกติ เธอไม่ยิ้ม ไม่สบตา และพูดน้อยลงเรื่อยๆ คืนหนึ่ง บีกลับมาห้องของตัวเองชั้นสอง และได้ยินเสียง ก๊อก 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 เธอแหงนหน้ามองขึ้นไป เห็นใครบางคนยืนหน้าห้องชั้นห้า เป็นหญิงสาวผมยาว หันหลังให้ บีรู้สึกขนลุก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องซูม ภาพนั้นคือแอน เธอกำลังเคาะประตูห้องของใครบางคน คืนถัดมาบีกลับขึ้นไปหาแอน แต่เจ้าของห้องบอกว่า คุณแอนย้ายออกไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วค่ะ คืนที่เธอคืนกุญแจ ยังพูดกับดิฉันว่า อย่าปล่อยให้ห้องว่างนานเกินไป มันจะเหงา วันนั้นบีขึ้นไปดูที่ชั้นห้า หน้าห้องของแอนปิดเงียบ แต่มีซองจดหมายแปะไว้หน้าห้อง เขียนว่า ถึงคนต่อไป ถ้าได้ยินเสียงเคาะตีสามสามคืนติด อย่าเปิดเด็ดขาด แต่ถ้าเปิด โปรดจำไว้ว่า อย่าทิ้งเธอไว้คนเดียวอีก ในโลกนี้ บางเสียงอาจไม่ใช่เสียงขอความช่วยเหลือ แต่อาจเป็นบททดสอบว่าคุณจะเปิดหรือไม่ และเมื่อคุณเปิด คุณอาจไม่ได้เป็นคุณอีกต่อไป คุณอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรการเคาะ วงจรที่ไม่มีใครออกมาได้ จนกว่าจะมีคนต่อไป แล้วคุณล่ะ คืนนี้ถ้ามีเสียงเคาะตอนตีสาม คุณจะเปิดหรือไม่